คลิปนี้เป็นวันที่ 8 ครับ 8 มียอมิถุนายน เพชร8 June 23 กิจกรรมแรกก็คือตีบวกครับ Chaos Token อัปเกรดตีบวกก็นำแลกรับไอเทมถึง 14 มิถุนายน กิจกรรมสำหรับสายตีบวกอัปเกรดโทเค็น Chaos เมื่ออัปเกรดได้จนถึงระดับที่ต้องการ สามารถนำไปแลกไอเทมสุดเทพได้เลย เวลาวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 1 อาทิตย์ ฮะ มีปิดเซิร์ฟใช่ไหม อันนี้ไม่เว้นพฤหัสนะ อันนี้ปิดเลยเลย ถึงพฤหัสหน้าปิดเลย โอ้ หรือเปล่า หรือว่ามันหมดเฉยๆแล้วก็ไม่ปิดเซิร์ฟ น่าจะเป็นอันหลังมั้ง รายละเอียดกิจกรรม ให้เราซื้อไอเทมในร้าน NPC ครับ ร้าน NPC ยุย ราคา 5.5M ครับนี่ ตามรูปเลย เนี่ย 5.5M ซื้อมา มันจะคงอยู่แค่ 3 วัน ให้เรารีบแลก ถ้าเราบวกถึงที่กำหนด ไม่งั้นไอเทมชิ้นนี้จะหายไป ถ้าเราไม่รีบแลก นำไอเทมตามเงื่อนไขที่ตีบวกเรียบร้อยแล้ว แลกรับไอเทมกิจกรรมได้ที่ NPC ยุย นะครับ เข็มขัดบวก8ใช่ไหม พวกขัดบวก8ใช้ Chaos 8 ขัดบวก10ใช้ Chaos 10 แต่ Guardian เอาลงบวกต่ำลงมานิดหน่อย ขัด12ใช้12แต่ไม่มี15ครับ สบายแล้วไม่มี15บวก ไม่มี กิจกรรมไม่มีประดับ15แต่บวกถึง14ก็ได้14แลกไทลิส9ใส่ โอ้10ก็ได้มั้ง บวก Chaos แค่ได้แค่10แล้วก็พอ โทเค็น Chaos งงเลยเว้ย ถึงวันที่14โอ้ยาวเลยเว้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะโอ้แค่อาทิตย์เดียวโอเค LZ อันนี้กล่องผานเงินใช่ไหม กล่องผาน M M จะแพงไหมเนี่ย CABAL M LZ Random Box เฮ้ยตายแล้ว กล่องละ 20M เลยใช่ไหม ไม่รู้ว่าในกล่องมันจะมีอะไรบ้างเนาะ กล่องสุ่ม LZ Random Box กล่องสุ่มลุ้น rare สำหรับผู้เล่นที่ชอบลุ้น และเสี่ยงดวงที่มาพร้อมกับไอเทม rare จัดหนักจัดเต็มได้เลยสำหรับกิจกรรม ที่มีแต่ของดีๆแบบนี้ วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 โอเค หลังวันที่ 14 ก็หายไปแล้ว กล่องหนึ่งก็ใช้ 20 ALZ ครับ 20 ล้าน ครับเป็นรูปร่างประมาณนี้แหละกล่องสุ่ม มีอะไรบ้างนะ โอ้มีแดงใช่ไหม อะไรนะโอ้ armor ขั้น high sword magic max armor ชุด armor ชุด armor score แล้ว costume Cabal Assassin โอ้ Devil ส่วนมากจะเป็น costume นั้นเลยเนาะ แล้ว Chaos Safeguard โอ้กันแตก โอ้ยพวกกันแตก มี perfect ขาว perfect แดงแล้วก็ เจาะแดงเจาะขาว กันแตกแดงกันแตกดีวายกันแตกขาว กัก master กัก normal perfect 6 7 8 9 10 12 3 4 โอ้ perfect แดงกับขาวถึง13ใช่ไหม6ถึง13แล้วก็ epic medium high แล้วก็ขาว Force Wing Reset Score โอ้รี epic พวกรี epic เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น reset epic แล้วก็ เจาะ costume slot Force Wing โอ้อันนี้เป็นเจาะโอ้ เจาะ costume ปีกมอไซค์ด้วย แล้วก็ยาปีกแล้วก็ ที่รีสัตว์เลี้ยง กระจกทอง กระจกทองเงินทองแดง แล้วก็เศษกันแตกครับเศษกันแตกหูโอ้ แล้วก็ถุง Extreme Premium Epic Unique Platinum Insignia 30M เป็นอะไรนะ ไอ้อะไรนะ Platinum Insignia 50M โอ้นาทีโอ้ น่าจะเป็นยาหรือเปล่าหรือเป็นยาปั๊มธรรมดา น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ซ่อมทองซ่อมเงินซ่อมโบรน แล้วก็กล่องสุ่ม ไบออฟ costume IGM 32เบเนดิก โฮลี่วอเตอร์ไฟเตอร์เซก คิริคอล โอ้ มีแค่นี้ ตายแล้ว มีอะไรนะ 200% EXP 200% แค่ EXP เหรอ กิจกรรม ต้อนรับเดือน มิถุนายน กับกิจกรรมคูณ EXP แบบเน้นๆ ให้กับผู้เล่น ทุกท่านได้เก็บแบบไม่มียั้ง มันสั่นแน่นอน กับ Multiple XP คุณสนั่น มันไปยัง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปจัดเต็มกันได้เลย วันที่ 10 11 ใช่ไหมรอบแรกรอบที่ 2 กับวันที่ 14 25 น่าจะเป็นวันเสาร์มั้ง วันที่ 10 15โอ้ drop ฮะเพิ่ม drop rate ด้วย เฮ้ย เฮ้ยเพิ่ม drop rate ด้วย ถ่ายแล้ว ทั้งสองรอบใช่ไหมเพิ่ม drop rate นี้ โอ้ Legend กาชา 2 Legendary Box กาชา 2ผมไปส่องเมื่อกี้มันมีทั้ง 1 และก็ 2 ด้วย วันที่ 8 ถึงวันที่ 22 อันนี้ยาวหน่อยอาจจะยาวหน่อยนะ เนี่ยมีตรงนี้เลย Random Box ใช้ Force Gem ในการเปิดกล่อง 20 gem จะได้อะไรก็แค่กล่องนี่ เนี่ยกล่องวอไทยล้วนๆนี่ เนี่ยล้วนๆนี่กล่องวอไทยทั้งนั้นเลย ไม่น่าเปิด แต่ถ้าอยากเปิดแต่แบบขำๆก็ได้นะ เปิดกล่องบอสพวกนี้20 กล่องละ20 gem ก็จะไปบ้าเปิดไป อาจจะมีหลายคนเปิดแต่ว่าน้อย ใช่น้อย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  เห็นแวบๆมันมีกาชา1กับกาชา2มาด้วยกันเอามาเพื่ออะไร สองอันเลย มาดู cash shop มี cash shop มีอะไรบ้าง โอ้เสื้อเลยนะ costume นอ Admiral Uniform เอา คล้ายชุดเลยนะชุดใส่ ชุดพวกข้าราชการระดับสูงเขาใส่กันหรือเปล่า ราชการพวกทหารระดับสูงเขาใส่กัน ประมาณนู้น แล้วก็แพ็กเกจอะไรนะ ลิเบอรินแพ็กเกจโอ้ อันนี้แพ็กเกจ แดนมังกร ตามนี้เลย ไม่มีอะไรนะ80 ฟอร์จิม เป็นดามังกร3อันโอ้โห แล้วก็ กำไรครับพวกกำไรหูสร้อย60 gem แล้วก็มีดัน5อันมั้ง ใช่น่าจะเป็นดันเขาหัก5อัน เห็นไหมเลย แล้วก็แพ็กมิลาด ฮะแพ็กมิลาดก็มีด้วยเหรอ แพ็กมิลาดธรรมดา ก็เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นแพ็กมิลาดเฉยๆนะ แล้วก็แพ็กขวดเขียวAbandon City Abandoned City นี่เป็นแพทที่เขาออกมาขายดันใช่ไหมเนี่ย3แพ็ก4แพ็กด้วยกันเนี่ย โอ้4เลยใช่ไหมโอ้ย4จริงๆด้วย4แพ็ก อันนี้ Garden of Dust แต่ว่าดันนี้มันไม่ drop แยกคนก็ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่ แต่ก็มีบ้างแหละว่าลงเดี่ยว ก็ลงตี้ 2-3 คน ก็ไม่ได้ลงกัน7คนนะมันขาดทุนยับเลย โอ้ยเฟรมร่วงเลยคนมาเยอะอะไรกันขนาดนี้ฮะ โอ้ยไหนมีอะไรบ้าง อันนี้ไม่มี นี่หรือเปล่าเนี่ยกล่องสุ่ม M เนี่ย ใช่กล่องสุ่ม M แค่20 M 20 M มันถ้าจะมีของดี ผมก็อยากเปิดอยู่นะ เดี๋ยวค่อยเปิดเอาไว้ก่อน ผมดูอันนี้ก่อน อัปเกรดโทเค็น 8ใช้โทเค็น6แล้วก็บวก9บวก12บวกถึง12ก็ได้แล้ว เนี่ยซื้อ 5.5 M แล้วก็ ถ้าบวกถึง10ก็แลกคาริ7ก็เหลือๆแล้ว เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะ งั้นผมก็ขอตัวดีกว่าผม กิจกรรมไม่มันก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็พบกันใหม่วิดีโอหน้าผม มาแล้วผม เดี๋ยวคลิปหน้าไม่รู้จะบวกดีไหม โอ้ย frame rate ร่วงใช่ไหมไปละ